อ่า มาแล้วครับ วันนี้มีความอีหยังวะของข้างบ้านเรา ชาวเขมรนี่เองครับ ที่ฟังแล้วต้องอุทานว่าแบบแบบนี้ก็ได้จริงเหรอไปดูอาการแปลกๆ ที่เขาเรียกว่าอาการไบโพล่าทางเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวแบน เดี๋ยวไม่แบน ปรับอารมณ์ตามแทบไม่ทันเลย เรื่องมันเริ่มจากที่เรารู้ๆกันครับ ตอนแรกท่านผู้นำเขาฮุนเซน ประกาศกร้าวเลย แบนสินค้าไทย สั่งสอนไทย เราจะประกาศอิสรภาพไม่พึ่งพาไทยแล้ว โอ้โห ตอนนั้นฮึกเหิมกันมาก ประชาชนนี่เฮโลกันสุดฤทธิ์ทำเหมือนจะตัดขาดกันให้ได้ แต่พอผ่านไปแป๊บเดียว ความจริงมันกระแทกตาครับ เพราะพอแบนสินค้าไทยปุ๊บ หายนะมาเยือนทันที ของกินของใช้หายเกลี้ยง พอจะหันไปสั่งของจากประเทศอื่น อย่างเวียดนามหรือว่าจีนเข้ามาแทน ปรากฏว่า ราคาแพงกว่าหลายเท่า แถมคุณภาพก็ไม่ได้ดั่งใจ ประชาชนเริ่มเดือดร้อน พอเจอแบบนี้เข้าไป รัฐบาลเขาก็เริ่มหน้าถอดสีครับ จากที่เคยขู่ฟอดๆ ก็เริ่มมีอาการเอ่อกลืนน้ำลายตัวเองออกมาส่งสัญญาณใหม่ว่า เออ จริง ๆ ก็ไม่ต้องแบนขนาดนั้นก็ได้นะ กลับมาใช้สินค้าไทยเถอะ คือรู้ตัวแล้วไงครับว่าขืนแบนต่อไป ประเทศตัวเองนั่นแหละจะล่มจมก่อน แต่มันสายไปแล้วครับคุณผู้ฟัง เพราะเชื้อไฟแห่งความเกลียดชังที่จุดไว้ มันลามไปทั่วแล้ว ประชาชนคนเขมรเขาอินจัด เขาบอกไม่เอา ผู้นำจะยอมแต่เราไม่ยอม เราจะแบนต่อ อ้าว ทีนี้งานเข้าสิครับ รัฐบาลอยากให้ใช้เพราะของมันขาด แต่ประชาชนไม่อยากใช้เพราะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ จังหวะนี้แหละที่มีนักธุรกิจเขมรหัวใสกลุ่มหนึ่ง เขาคิดแผนการระดับอัจฉริยะขึ้นมา แก้ปัญหานี้ แผนการที่ว่าคือ ในเมื่อคนเขมรอินเรื่องแบนสินค้าไทย แต่ของมันจำเป็นต้องใช้ ก็ทำแบบนี้สิ สั่งผลิตจากไทยเหมือนเดิมนี่แหละ แต่สั่งให้โรงงานไทย เปลี่ยนซอง เปลี่ยนฉลาก เป็นภาษาเขมรทั้งหมด คุณผู้ฟังเห็นภาพไหมครับ สินค้าตัวเดิม สูตรเดิม ผลิตจากเครื่องจักรตัวเดิมในเมืองไทย แต่พอเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ใส่ภาษาเขมรเข้าไปปุ๊บ ส่งข้ามแดนไปวางขาย เท่านั้นแหละครับ คนเขมรที่กำลังคลั่งชาติ เดินมาเห็นสินค้าตัวนี้ ร้องเฮเย่สำเร็จแล้วเราแบนไทยได้แล้ว ดูสิ นี่ไง สินค้าของกัมพูชา ภาษาเขมรชัดๆ เราผลิตเองได้แล้ว ภูมิใจกันยกใหญ่ ซื้อกันถล่มทลาย โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังโดนเล่นละครตบตาอยู่ นี่แหละครับ ที่เห็นในมือคนเขมรก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองแดงๆรสต้มยำกุ้งในตำนานนั่นแหละครับ พอเปลี่ยนซองเป็นภาษาเขมรปุ๊บ ชาวเน็ตฝั่งนู้นถ่ายรูปโชว์กันใหญ่โต แต่ความฮามันอยู่ที่ถ้าลองไปหยิบซองบะหมี่ซองนั้นมาพลิกดูข้างๆ หรือตรงด้านหลังซอง คุณจะเจอความจริงที่เจ็บจี๊ด เพราะมันยังมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษตัวเล็กๆ เขียนประจานไว้ว่า Manufactured by Thai President Foods หรือผลิตโดยบริษัท Thai President Food นั่นเอง โป๊ะแตกไหมล่ะครับ สรุปแล้ว ไอ้ที่เฮกันว่าเราทำได้เราทำได้เนี่ย จริง ๆ คือไทยทำทั้งนั้น เงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจ่ายด้วยความภูมิใจ มันก็ไหลกลับมาเข้ากระเป๋านักธุรกิจไทยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคุณต้องจ่ายแพงขึ้น เป็นค่าเปลี่ยนฉลากให้สบายใจเล่น ๆ ไป นี่แหละครับ คือบทสรุปของอาการไบโพล่าทางเศรษฐกิจของฮุนเซน ปากบอกไม่เอาไทย แต่ความจริงคือทุกอย่างมันผูกติดกับไทยชนิดที่แงะยังไงก็แงะไม่ออกสุดไปแล้ว สุดท้ายคนที่รับกรรมก็คือประชาชนตาดำๆที่ต้องจ่ายค่าโง่ซื้อของแพง เพื่อแลกกับความภูมิใจปลอมๆ ที่นักธุรกิจเขมรกับโรงงานไทยร่วมกันสร้างขึ้นมา ส่วนคนไทยอย่างเราก็ได้แต่นั่งมองด้วยความเอ็นดูครับ แบนทิปๆแบบนี้แบนไปเถอะครับ แบนเยอะๆนะครับ ยิ่งแบนยิ่งเปลี่ยนฉลาก ยอดขายไทยยิ่งพุ่ง ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าไทยในคราบสินค้าเขมร